สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้ว่าทางด้านยูเครนนั้นได้เริ่มในการที่จะส่งออกไฟฟ้าไปยังสหภาพยุโรปโดยผ่านทางด้านโรมาเนียที่ผ่านมานั้นสหภาพยุโรปนั้นกำลังเจอปัญหาเรื่องของพลังงานขาดแคลนนะครับเนื่องจากว่าทางด้านรัสเซียนั้นได้มีการตัดการจ่ายก๊าซเนี่ยไปยังประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปรวมถึงมีการจ่ายก๊าซลดลงทำให้สหภาพยุโรปนั้นประสบปัญหากับเรื่องของไฟฟ้าไม่พอใช้รวมถึงพลังงานอื่นๆมีราคาแพงมากขึ้นในขณะที่ยูเครนนั้นเนี่ยบอกว่าพวกตนนั้นได้พยายามที่จะเชื่อมโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ยครับมาตั้งแต่เดือนมีนาคมเพื่อที่จะจัดส่งไฟฟ้าให้กับทางสหภาพยุโรปให้มีไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอไม่ให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้เรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยครับเออร์ซูล่าฟอนเดอร์เลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปก็ทวีตข้อความว่าการส่งออกไฟฟ้าของยูเครนจะช่วยเพิ่มแหล่งไฟฟ้าให้กับสหภาพยุโรปและเป็นการเพิ่มรายได้ที่จำเป็นอย่างมากสำหรับยูเครนทั้งสองฝ่ายจึงได้ผลประโยชน์ร่วมกัน สหภาพยุโรปนั้นให้การสนับสนุนยูเครนอย่างแข็งขันมาโดยตลอดนะครับในการที่จะดำเนินการจัดการตอบโต้ทางด้านรัสเซียแต่ว่าเวลานี้เนี่ยปรากฏว่าเรื่องของการที่จะขายไฟฟ้าให้กับสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยอาจจะไม่เป็นจริงอย่างที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นได้ออกมาแถลงข่าวก่อนหน้านี้ คือยูเครนนั้นเนี่ยเดิมมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อยู่ห้าแห่งแต่ว่ายังใช้งานได้อยู่แค่สี่แห่งก็คือริฟโนเคลนิสกี้เซาท์ยูเครนและก็ซาโปริเซียทีนี้จัดเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปเนี่ยคือติดหนึ่งในสิบของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ใหญ่ที่สุดมีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบน้ำความดันสูงนะครับรุ่น วี วี อี อาร์ หนึ่งพัน อยู่จำนวนหกเครื่องแต่ละเครื่องนั้นก็ผลิตไฟฟ้าได้ที่เก้าร้อยห้าสิบเมกะวัตต์รวมกำลังการผลิตอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ต่อวันนะครับ โดยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศยูเครนซึ่งผลิตไฟฟ้าให้กับยูเครนสัดส่วนราวหนึ่งในห้าของประเทศและคิดเป็นสัดส่วนเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ผลิตได้ทั้งประเทศราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไฟฟ้าที่ผลิตได้จากที่นี่ถูกส่งไปยังทวีปยุโรปนะครับเพียงพอสำหรับบ้านเรือนประชาชนจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยราวๆสี่ล้านหลังคาเรือน แต่ว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้น โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาโปริเซียก็ถูกทหารกองทัพสาธารณะโดเนตยึดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนในอารักขาและการบริหารงานของรัสเซียจนถึงปัจจุบันนี้ ในขณะที่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมารองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียระบุว่าจะเชื่อมต่อไฟฟ้าจากโรงงานแห่งนี้เข้ากับระบบกริดไฟฟ้าของรัสเซีย ดังนั้นรัสเซียจึงดำเนินการด้านวิศวกรรมไฟฟ้าเพื่อเปลี่ยนเส้นทางไฟฟ้าตัดขาดจากระบบกริดยูเครนไปยังดินแดนสาธารณะโดเนตสก์เมืองเคอร์ซอนไครเมียทั้งหมดนะครับ สำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ อี เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานเฝ้าระวังปรมาณูของสหประชาชาติต้องการตรวจสอบโรงไฟฟ้าแห่งนี้ในยูเครนแต่ทว่ารัฐบาลยูเครนคัดค้านและขัดขวางการเยือนดังกล่าวเพราะกลัวว่าจะเป็นการยอมรับการปกครองของสาธารณรัฐโดเนตสก์ในภาวะจำยอมนั่นเองนะครับดังนั้นเพื่อความโปร่งใสลดข้อกังวลจากนานาชาติตามมาตรฐานสากลรัสเซียก็ได้อนุญาตให้เชื่อมต่อข้อมูลการตรวจสอบเฝ้าระวังปรมาณูให้กับ ไอ เอ อี เอ ผ่านบริษัท อีเนอร์โฮด้า ของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือยูเครนในการส่งข้อมูลให้กับ ไอ เอ อี เอ ตามมาตรฐานโลก โดยฝ่ายรัสเซียยินดีให้เฉพาะข้อมูลพลังงานนิวเคลียร์แต่ไม่ให้พลังงานไฟฟ้าดังนั้นปริมาณไฟฟ้า ห้าพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยูเครนผลิตได้และเคยเป็นโควต้าของยุโรปจึงตกเป็นของชาวโดเนตสก์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลานี้ที่บอกว่าจะมีการผลิตไฟฟ้าส่งให้กับสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้อย่างที่คิดนะครับเพราะว่าเวลานี้โรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ทั้งหมดนั้นเนี่ยถูกทางด้านรัสเซียยึดครองเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ